Good morning Good morning จิ๋วเป็นคนขยันมากมากเลย จิ๋ว น้องถือมาทีละอันก็ได้ลูก น้องถือมาทีละอันสิ อ่ะ เก็บใบไม้ให้ด้วยนะ น้องเก็บใบไม้ให้ด้วยนะ ไหนใบไม้อยู่ไหนลูก เก็บใส่ที่ตักผงก่อน เก็บก่อน ไหนใบไม้อยู่ไหน หืม แล้วไม้กวาดน้องอยู่ไหนลูก <laughs> รถมันไม่ใช่ที่เทไหม อาเวอาเว โอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บ โอ้ยเจ็บ นั่นร่วงนั่น นั่น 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 ไปแล้วหนุนลูกบอลวิ่งไปนู่นละ เจ็บไหม บุ้งเลยอะ มาเตะฟุตบอลเลย เอ้ย ระวังต้นไม้จะเจ็บ อาเวอาเว ลูกบอลไม่มีลูก ไม่มีสักลูกเลย เบเบเลยอ๋อ มันกำลังจะเกิดลูกอีก ดูเลย นี่เยอะแยะเลย ไหนเยอะแยะ นี่นั่นนั่นก้านโน้น ดีมากๆเลย พอคุณพ่อมาตัดกิ่งแล้วเขาก็จะแตกใบใหม่แล้วก็ลูกเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ โอ้ยกะเพราคุณยาย เนี่ยของยายลา ยายลาเอามา เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นแปลงผักใช่ไหม แล้วยายลาก็จะเอาผักมาลง มีผักชี มีกะเพรา มีอะไรอีก 2-3 อย่าง แล้วทีเนี้ยพอคุณแม่เอาหินมาลง มันพยายามจะเกิดเห็นไหม พยายามมากกะเพรา อันนี้คือได้กินนะ ได้กินจริงๆว่าคุณแม่ตัดไปทำกะเพราแล้วนี่ ได้กิน ต้นนี้ได้กินหลายรอบมาก มีต้นหนึ่งที่ตายไม่ได้เอาไปทิ้ง ได้กินหลายรอบจริงๆ กะเพราที่บ้าน อันนี้ส่วนอันนี้ต้น อะไรนะคะ อะไรนะ อะไรนะ อะโวคาโด เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนแล้วว่าง จิวครับ คนขยัน ขยันเบอร์นั้นน่ะ จิวครับ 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 บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ จิวเอ้ย จิว บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปไหนมา ไปไหนมา มาหาก่อนเร็วๆ จิ๋วครับ มามาลากรถจิ๋วทิ้งแล้วนะ ร้อนแล้วไปอาบน้ำด้วยนะว่ะ จริงอ่ะ ปากคาบเลยนั่นน่ะ โอ้ยเย็นสบายจังเลย เย็นสบายจังเลย ร้อน <laughs> มีความพยายาม อย่าโดนกะเพรานะลูก เมียว เมียว จิ๋วไม่ไป จิ๋ว ไม่อุ้ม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 โตแล้วไม่อุ้มไม่แล้วก็ไม่นั่งรถเข็นแล้วพอแล้วโตแล้วอ่ะคิวน้องมั่งมาโยนเลย อ่ะ เอามาโยนใส่ห่วงเลยเร็วๆไม่ต้องไปวางไว้ที่ประตูนะเดี๋ยวมันลูกมันจะพังอีกนะ เอาเวเอาเว ดูอะไร หามีอะไรให้ดูครับจิ๋วมานี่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  บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ มีอะไรอ่ะ อ๋อเรื่องรองเท้าพี่ป๊อปลูกรองเท้าป๊อปเป็นสีชมพูหวานแหววขนาดนั้นน่ะ ของป๊อป เอามาม่าออกให้ น้องจะใส่ใช่ไหม มา อาสิมาม่าออกให้แล้วเนี่ย เสียงอะไรอะครับ กระท้อนหมดต้นแล้วล็อตนี้ก็หมดแล้วปีนี้ เฮ้ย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  อะไร ไปเอาน้ำมากินไปหรือปะไปกินน้ำปะ